นักแสดงนักร้องมากความสามารถโตโน่ ภาคินค่ะ กับอีกหนึ่งบทบาทของเขาในการเป็นผู้เล่นตัวจริง ล่าสุดคือของราชบุรีมิตรผล FC ในแมตช์สุดท้ายนะคะก็โชว์ฟอร์มในสนามเพียงแค่ 12 นาที 30 วินาที แต่ต้องบอกเลยว่าเรียกเสียงจากแฟนๆ เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนๆ ได้นะคะ หลังจากที่เห็นฝีไม้ลายมือของหนุ่มโตโน่เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ล่าสุดค่ะเพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่กับทัพนักรบอโยธยา อยุธยา ยูไนเต็ดนะคะก็ได้เปิดตัวนักร้องดังโตโน่ ภาคิน ให้เป็นส่วนหนึ่งในไทยลีก 2 ฤดูกาล 2022-2023 และเป็นนักเตะที่สวมเสื้อหมายเลข 10 ค่ะ โดยหนุ่มโตโน่นะคะเผยว่าผมรู้สึกภูมิใจไม่ใช่แค่เป็นเรื่องส่วนตัวของผม แต่ว่าภูมิใจที่ได้มาเจอเพื่อนทุกคนที่เหนื่อยด้วยกัน ซ้อมด้วยกันมา พวกเขาเหนื่อยกว่าผมเยอะ เพราะว่าผมเนี่ยยังต้องกลับไปถ่ายละครต้องเล่นคอนเสิร์ต แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนซ้อมกันหนักมากเพื่อชาวอยุธยา ผมเลือกที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่าที่นี่มันมีที่เดียวในโลก ไม่มีที่ไหนที่มีประวัติศาสตร์ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะหรือรวยมาจากไหน ไม่มีทางเป็นได้แบบอยุธยา มันคือความภูมิใจและเกียรติประวัติของนักเตะทุกคน ที่จะได้รับใช้ชาวอยุธยา ผมหวังว่าเราทุกคนจะทำได้ดีที่สุด จะช่วยกันทำให้แฟนบอลนั้นมีความสุข และทำให้อยุธยายูไนเต็ดยิ่งใหญ่ให้ได้ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ